สวัสดีครับนะพบกับคุณครูหนุ่มนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับครูหนุ่มนะครับก็จะพานักเรียนนะครับ มาเรียนรู้ในห้องเรียน e-learning นะครับในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะครับ มันเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ นักเรียนดูรูป2รูปนี้นะครับมีนักเรียนสังเกตดูมีความแตกต่างกันไหมครับ มีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ดูรูปแรกนะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนในอดีตนะครับ เขาจะผูกพันกับวิถีชีวิตผูกพันกับ ธรรมชาตินะครับ ดูนะครับวิถีชีวิตคนในปัจจุบันนะครับ เน้นความสะดวกสบาย ความเจริญก้าวหน้าเห็นไหมครับ เน้นเทคโนโลยีนะครับ มีความแตกต่างกับชีวิตในสมัยก่อนโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มาดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ มาดูในด้านในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ก่อนนะครับ ดูเครื่องมือเครื่องใช้สมัยก่อนนะครับ ของผู้คนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับทำเครื่องมือเครื่องใช้จากธรรมชาตินะ เช่นตะเกียงเห็นไหมครับ สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ต้องใช้ตะเกียงในการส่องสว่างนะครับ เตาถ่านนะครับ ใช้เตาถ่านในทำกับข้าวหุงข้าวนะครับเตารีดนะครับ เตารีดก็ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เตารีดถ่านถ่านที่เราทำกับข้าวเนี่ยนะครับ เอามาใส่ข้างในนะครับ กระต่ายขูดมะพร้าวเห็นไหมครับขูดด้วยมือนะครับแตกต่างกับสมัยนี้นะครับ ใช้เครื่องปั่นเครื่องบดนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับนี่คือเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัย ก่อนนะครับ ที่ คนสมัยก่อนสร้างขึ้นมาทำมาจากเครื่องมือเครื่องใช้จากธรรมชาตินะครับ นี่ดูเครื่องมือเครื่องใช้ในปัจจุบันเห็นไหมหม้อหุงข้าวไม่ต้องก่อไฟละนะครับ ไม่ต้องก่อถ่านก่อไฟเห็นไหมในหม้อหุงข้าวเสียบไฟฟ้า เห็นไหมครับ มีหลอดไฟหลอดไฟฟ้าให้ความแสงสว่างเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ตะเกียง มีเตารีดเห็นไหมครับ มีเตารีดไฟฟ้า มีพัดลมเห็นไหมครับ สะดวกสบายนะครับ ใช้ง่ายและก็รวดเร็วด้วยนะครับ นี่คือเห็นไหมครับ มีความแตกต่างกันไหมครับ กับเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ นะครับอีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นการประกอบอาชีพของคนในชุมชนเห็นไหมอดีต การทำนาในอดีตใช้แรงงานของสัตว์มาช่วยในการไถเห็นไหมครับ ปัจจุบันใช้เครื่องยนต์นะครับ ใช้รถไถครับในการไถนะครับ การประกอบอาชีพของคนในชุมชนเห็นไหมครับอดีตคนสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตรเป็นหลักนะครับพอมาปัจจุบันนะครับปัจจุบันประชากรประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นเช่นการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นพนักงานเห็นไหมครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะครับต่อไปการแต่งกายการแต่งกายก็มีการเปลี่ยนแปลงดูการแต่งกายในอดีตนะครับการแต่งกายในอดีตนะครับเขาแต่งด้วยเสื้อผ้าแบบไทยนะครับแบบไทยๆมาดูปัจจุบัน นะครับมาดูปัจจุบันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบชาวตะวันตกนะครับเอาค่านิยมของฝรั่งบางค่าเอาค่านิยมของชาติตะวันตกมา ไปใช้นะครับตอนนี้นะครับ การสื่อสารของคนในชุมชนเห็นไหมคนในอดีตนะครับติดต่อสื่อสารกันโดยจดหมายนะครับเขียนจดหมายเนี่ยนะครับส่งไปรษณีย์ไปหรือโทรเลข ที่นำส่งโดยบุรุษไปรษณีย์เห็นไหมปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นนะครับสามารถใช้โทรศัพท์ นะครับใช้โทรศัพท์โทรได้เลยนะครับหรือ เล่นเฟซเล่นไลน์วิดีโอคอลหากันได้เห็นหน้าเห็นเสียงกัน นะครับสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนนะครับรวดเร็วทันใจนะครับและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเพณีก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันดูอดีตสิครับการเล่นน้ำในวันสงกรานต์ ในอดีตนะครับจะมีการพรมน้ำนะครับพรมน้ำ ใส่น้ำอบน้ำหอมนะครับพรมน้ำกันเบาๆดูปัจจุบันนะครับการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆเช่นปืนฉีดน้ำถังน้ำเห็นไหมครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การรับประทานอาหารของคนในชุมชน อดีตนะครับอาหารที่รับประทานเป็นสิ่งที่หาได้จาก ชุมชนนะครับหา และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหาง่ายๆเลยนะครับในรอบ ชุมชนของเรานะครับตามธรรมชาติมาทำอาหารนะครับส่วนปัจจุบันนะครับ นิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูปนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับเช่นมาม่าอย่างเงี้ยครับข้าวกล่องพิซซ่าอย่างเงี้ยเข้า สะดวกสบายนะครับแค่เอาเงินจ่ายก็ได้กินไม่ต้องทำไม่ต้องก่อไฟไม่ต้องปรุงอาหารก็ได้รับประทานอาหารแล้วนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับในด้านของอาหารนะครับ การเดินทางนะครับการเดินทางก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับก็คือ อดีตนะครับคนในอดีตจะสร้างบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำนะครับเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์สามารถเอาน้ำเนี่ยไปใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับการเดินทางเขาก็ต้องใช้เรือในการเดินทางนะครับปัจจุบันนะครับ ผู้คนจะอาศัยอยู่ในเขตเมือง เพราะมีรถยนต์นะมีรถไฟฟ้าที่อำนวยสะดวกนะครับมีความสะดวกสบายในการเดินทาง มี หลายทางเลยนะครับเช่นมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถนะครับนั่งเครื่องบินนะครับรวดเร็วทันสมัยนะครับสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ อดีตสร้างบ้านโดยใช้ไม้ซึ่งเป็นวัสดุที่ มีมากในชุมชนและยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมดูปัจจุบันนี้ครับสร้างด้วยปูนซีเมนต์ครับ สร้างด้วยปูนทำตามแบบตะวันตกนะที่อยู่อาศัยอาคารสูงนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การดำเนินชีวิตนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอดีตนะครับในอดีตผู้คนจะทอผ้าใช้ไว้ใช้เองนะครับ นะครับดูอีกภาพหนึ่งวิถีชีวิตเรียบง่าย มีการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติอันนี้คือการดำเนินชีวิตในอดีตนะครับดูปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่จะเลือกซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาใช้นะครับไม่เหมือนสมัยก่อนเราต้องทอผ้าแล้วมาตัดเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ นะครับคนส่วนใหญ่นิยมเลือกซื้อเพื่อเสื้อผ้าสำเร็จนะครับ วิถีชีวิตนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับชีวิตเร่งรีบนะครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแข่งขันทำมาหากินกันนะครับ นะครับวันนี้นะครับคุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนนะครับให้นักเรียน เขียนวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนลงในตารางนะครับที่คุณครูมอบหมายให้ นะครับตัวอย่างเช่นอดีตนะครับติดต่อสื่อสารกันโดยจดหมายหรือโทรเลขนะครับปัจจุบันติดต่อสื่อสาร กันทางโทรศัพท์นะครับให้นักเรียนนะครับเขียนวิเคราะห์ลงมาคุณครูกำหนดให้5ข้อนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับแล้วนำงานชิ้นนี้นะครับมาส่งคุณครูตอนที่นักเรียนเปิดเรียนตามปกตินะครับ เป็นไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะครับวันนี้นะครับคุณครูก็ จบการสอนเพียงแค่นี้นะครับนักเรียนอย่าลืมป้องกันนะครับไปไหนมาไหนปิดแมสให้เรียบร้อยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ